ตั้งแต่มายังจักรวรรดิตะวันออก งานเลี้ยงจัดขึ้นทุกคืนผู้ปกครองที่ดื่มด่ำกับเหล้าองุ่นและเซ็กเป็นเวลาหลายวัน กลายเป็นคนไม่มีศีลธรรม เหมือนกับว่าพวกเขาลืมจุดประสงค์ที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้ไปแล้ว
ข้าพเจ้าขอถามหน่อยเถิดฝ่าบาท งานพิธีบรมราชาภิเษกจะจัดขึ้นเมื่อใด ขอพระองค์อย่าทรงใจร้อนเลย องค์ชายอีรัส พิธีการที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ จะต้องเตรียมการอย่างละเอียดถี่ถ้วน หรือว่าท่านหมายถึงการจัดเตรียมการไม่ถูกใจทุกท่านใช่หรือไม่ ฝ่าบาททรงปฏิบัติกับพวกเราด้วยความจริงใจอย่างสุดซึ้ง พวกเราจะมีข้อตำหนิใดๆอีกได้เหรอ อย่างไรก็ตาม องค์ชายอีลัสเป็นองค์รัชทายาทผู้ปกครองอันยิ่งใหญ่ และบุรุษผู้มีประสบการณ์กว้างขวาง คงอาจจะคาดหวังสิ่งที่มากกว่านี้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าหมายถึงนะ ดีแล้วที่ข้าพเจ้านั้นได้ตะเตรียมผลงานชิ้นนี้ไว้ หวังว่าจะถูกใจท่านบ้างนะ องค์ชาย นี่มัน กรงนกเหรอ นกขมิ้นพวกนี้เพิ่งถูกคนรับใช้ของข้าซื้อไปเมื่อไม่นานมานี้โปรดเพลิดเพลินให้เต็มที่ล่ะ ช่างเป็นรสนิยมที่ดีอะไรขนาดนี้ฝ่าบาทเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าน่าหลงไหลจริงๆ สองคนนั้นมันน่ากลัวจริงๆ
นี่มันความวิปริตประเภทไหนกันแน่ เจ้านี่ไม่ได้ปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนมนุษย์ ปล่อยข้านะ นั่นมันเจ้าคนหลอกลวงจากตลาดมืด ครั้งสุดท้ายเธอแตะต้องตัวฉัน เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นผู้หญิง ฉันไม่สามารถให้เธอเห็นฉันที่นี่ได้
ดูเหมือนว่านกขมิ้นตัวนี้จะไม่ค่อยเชื่อฟังนัก ขอให้ข้าพเจ้าได้อบรมนางแทนพระองค์เถิด
เกิดอะไรขึ้น เธอมีพฤติกรรมที่แตกต่างออกไปจากเมื่อตอนเจอเธอครั้งแรก
เจ้ากล้าดียังไง
ถ้าเป็นแบบนี้เธอจะตายนะ ใครก็ได้ช่วยเธอด้วย ได้โปรดช่วยเธอ ใครก็ได้
ดูเหมือนว่าเราจะมีความชอบคล้ายๆกันนะ ผู้หญิงคนนี้ เป็นของข้า บ้าจริง แล้วยังไงต่อ ถ้าเขาเป็นองค์ชายจากจักรวรรดิที่ทรงอำนาจ เขากล้าดีได้อย่างไรที่จับนางไปจากข้า ราชาแห่งซาก้า ราชาแห่งเออร์แลนด์ พวกท่านต้องตัดสินใจนะ บางทีท่านควรมองข้ามสิ่งนี้ เราเดินทางมาไกลจากพระราชวังมาก เจ้าควรจะปลอดภัยที่นี่แล้ว เอาเงินของข้าไป อย่าได้กลับไปค้าขายที่นั่นอีก เมื่อเจ้ากลับไปแล้ว และระวังอย่าให้ถูกดึงกลับเข้าไปในพระราชวังได้อีก
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเจ้าค่ะ ข้าชื่อว่าไดอาน่า แต่ว่า ชื่อจริงของท่านน่ะไม่ใช่อีรัสใช่ไหม
ตามที่คาดไว้ เจ้าจับได้แล้ว
ดูเหมือนว่าข้าจะต้องฆ่าเจ้าแล้วนะ